สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะทวีคูณเงินหรือความสำเร็จของคุณแบบเร่งด่วน คือตัวคุณเอง หลายคนบอกว่าทำไมตัวเรามันถึงสำคัญล่ะ ถ้าตัวของคุณเนี่ยไม่ได้ส่งพลังงานดีๆ ดังนั้นผมว่าต้องเป็นข้อ 3 ก่อน ข้อ 3 คือคุณต้องจูนกับจักรวาลก่อน ถ้าเกิดว่าคุณน่ะส่งสัญญาณออกไปบอกจักรวาลว่าคุณกังวลจังเลยว่าเศรษฐกิจไม่ดีจะส่งผลต่อธุรกิจของคุณ ความกังวลของคุณที่ส่งไปหาจักรวาล ก็จะสะท้อนกลับมาเป็น action ของคุณ ที่ทำไปพร้อมกับความกังวล ดังนั้นคุณต้องจูนตัวเองกับจักรวาลในระดับพลังงานที่สูงก่อน สิ่งที่สำคัญของการที่เราจูนกับจักรวาลน่ะ จริงๆแล้วอ่ะเราอยากได้ ระดับคลื่นหรือ brain wave ของสมองของเราเนี่ยที่ทำงานกันแบบจัดระเบียบ เดี๋ยวผมจะสอนใน สัมมนาที่ชื่อว่า Future in You การจูนกับจักรวาลผมบอกว่าเนี่ยมันเจ๋งตรงนี้ มันช่วยทำให้คุณเริ่มมองเห็นว่าอะไรบ้างล่ะที่เป็นสิ่งที่คุณน่ะต้องทำแล้วอะไรบ้างล่ะที่คุณไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ ผมเรียกสิ่งนั้นน่ะว่าทักษะรายได้สูง หรือ High Income Skill พอเราเริ่มพัฒนาทักษะที่มีรายได้สูง ก็จะทำให้เราได้รายได้สูงอยู่แล้ว ตรงไปตรงมาครับ ถ้าทักษะนั้นสร้างรายได้ที่สูง เราจะได้รายได้ที่สูงกลับมา ดังนั้นสิ่งที่เราต้องโฟกัสคือโฟกัสที่การพัฒนาทักษะ การพัฒนาทักษะไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องจบหมอแบบผม ไม่ใช่นะครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนคอมพิวเตอร์เหมือนผมในสมัยนั้นก็ได้ ผมชอบอะไรผมเรียนอันนั้น ดังนั้นเพื่อนๆสามารถเลือกสิ่งที่ชอบได้ คุณไม่ได้เป็นคนเก่งมากนะ แต่คุณอยากสร้างธุรกิจอะบางคนบอกเฮ้ยฉันชอบมากเลยที่ฉันแบบเป็นเจ้าของร้านกาแฟ การเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ยากหรอก คุณก็มีสินค้าทักอย่างหนึ่งแล้วคุณก็ จะขายมัน ขายได้ไม่ได้อะถือว่าคุณมีธุรกิจแล้วถูกต้องไหม ถ้าคุณมีสินค้า แล้วคุณพยายามจะขายมัน คุณมีธุรกิจเรียบร้อยแล้วครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำยังไงให้ขายได้ต่างหาก ดังนั้นใครก็ตามที่อยากจะสร้างธุรกิจของตัวเองในยุคนี้นะ แล้วใช้ต้นทุนต่ำที่สุด คุณต้องเป็น บริษัทสื่อของตัวเอง ข้อนี้ผมให้ไว้เลยนะครับ ข้อ2นะครับ คือคุณต้องเป็นบริษัทสื่อของตัวเอง สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำยังไงดีเราถึงจะใช้มือถือเพื่อโปรโมทสินค้าของเราได้ สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้จักการทำหัวข้อ คุณต้องรู้จักการใส่คอนเทนต์ คุณต้องรู้จักการตัดต่อคลิปวิดีโอ คุณต้องรู้จักการโพสต์ข้อความ ในสื่อโซเชียลต่างๆที่คนทั่วโลกนิยมใช้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณต้องเรียนรู้ เพราะถ้าคุณไม่เรียนรู้เนี่ย คุณจะไม่สามารถเป็นบริษัทสื่อของตัวเองได้ คุณจะเป็นแค่เจ้าของมือถือเครื่องหนึ่ง การที่เราทำคอนเทนต์ได้หมายความว่าถ้ามีคนอ่านคอนเทนต์ ถ้ามีคนดูคอนเทนต์ ถ้ามีคนฟังคอนเทนต์ของเรา หมายความว่าคุณกำลังเป็นบริษัทสื่อของตัวเอง แล้วถ้าคุณสามารถทำให้สิ่งที่คุณอยากจะสื่อเนี่ยไปถึงผู้คนได้มากๆ คุณก็แค่เก่งเรื่องการทำ content marketing แล้วผมก็เลยเคยทำคอร์สไว้นะครับ คอร์สนี้ชื่อ Content Marketing 4.0 ที่ใช้ได้ตลอดชีวิตเลย คอร์ส Content Marketing สมัยนั้นนะ ถ้าใครเรียนสดนะครับ 32,000 บาทนะทุกคน แต่ตอนนี้มันอยู่ในรูปของคอร์สออนไลน์แล้ว ราคา 9,999 บาท ถ้าใครรู้สึกว่าโอเค ฉันอยากจะทำธุรกิจของตัวเอง คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะ ถ้าคุณลองสังเกตดู เวลาที่ว่างทุกคนทำอะไรครับ ทุกคนเขาเล่นมือถือกันหมดแล้วทุกคน ดังนั้นลูกตาของคนนะทุกคนเขาจ้องอยู่ที่มือถือ ถ้าตัวคุณ ไม่เก่งในการเอาคอนเทนต์ไปกระแทกลูกตา ลูกค้าของคุณ ธุรกิจของคุณเตรียมเจ๊งได้เลย แล้วถ้าใครอยากเรียนคุณไปเรียนต่อใน Content Marketing ผมบอกได้เลยว่าเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ คุณเรียนซ้ำๆ ยังไง Content Marketing คือสิ่งที่คุณต้องเรียนแล้วในยุคนี้ มันแทบจะ ให้ใครทำไม่ได้แล้ว คุณไปจ้างใครก็ได้อะมาทำโฆษณาให้คุณนะเขาไม่มีทางรู้จักสินค้าของคุณเท่ากับคุณ คนที่เป็นเจ้าของกิจการต้องรู้จักการทำ Content Marketing ของตัวเอง สัมมนาครั้งถัดไปของผมนะครับ ถ้าใครก็ตามอยากจะคลิกในชีวิตนะครับ สัมมนาถัดไปจะชื่อ Future in You เนื้อหาที่ผมสอน ผมจะสอนเกี่ยวกับการใช้คลื่นสมอง การจูนจิตของคุณเนี่ยผ่านคลื่นสมองที่คุณมีอยู่เนี่ยดึงดูดอนาคตที่คุณต้องการ ดังนั้นหมายความว่า ลูกศิษย์ในสัมมนาผมที่คุณเห็นมากมายเนี่ยที่อยู่ในนี้นะครับ ทุกคนจะมี way ของตัวเอง แล้วเขาจะดึงดูดใน way ที่เขาต้องการมา ราคาเต็มคือ 35,000 ใครอยากนั่งแถวหน้าสุดนะครับ 11,000 บาทเหลือที่นั่งสุดท้ายนะครับ ใครอยากนั่งแถวที่ 2 เขาเรียกโซน A นะครับ 6,000 บาท ใครอยากเรียนแบบออนไลน์ 3,900 บาท คุณเลือกได้เลยครับ ใครสนใจพิมพ์ CF ได้ แล้วผมบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณสามารถพัฒนา High Income Skill ของคุณได้ คุณสามารถพัฒนา ความสามารถของ Content Marketing คุณได้ รวมกับการที่คุณจูน แล้วดึงดูดอนาคตที่คุณต้องการมาได้ ผมบอกได้เลยว่า คุณจะดึงดูดอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ